สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับผมเป็นตัวเพลทนะฮะตัวนี้คือเพลทพร้อมใช้งานที่ไม่เอาแอมนะครับผมตัวนี้ครับเป็นแบบสวิตช์ วี ไอ พี นะครับจอดิจิตอลนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็มีสวิตช์ แอล อี ดี ที่อยู่ที่ติดเพจนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ดี ซี นะครับผม ชุดนี้นะครับก็คือมีไฟอยู่ด้านหลังนะครับแล้วพอเราเปิดแล้วเนี่ยไฟมันจะขึ้นมาที่ตรงสีขาวๆต่างๆนี้นะครับตรงนี้นะฮะ นะครับผมตัวนี้ลูกค้าก็สั่งมานะครับเอาเป็นไฟสีขาวนะครับผมก็ด้านหลังนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะไฟที่ผมใช้นะครับตัวนี้นะครับหรือว่าเขาเรียกเป็นไฟมารุมนะครับ ไฟมารุมตัวนี้อ่าเวลาเราซื้อนะครับเรารู้ได้ว่าเราเอาไปใช้กับแอมป์แบบไหนนะครับ อ่าถ้าแบตยี่สิบเอ็ดโวลต์ขึ้นไปเนี่ยก็ไปซื้อไฟมารุมนะครับที่เป็นแบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับมีขายนะครับใน Shopee Lazada นะครับผมลองลองไปดูนะฮะแบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับแล้วก็ถ้าเราใช้แบบพวกห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับตัวนี้นะฮะเราก็ใช้ไฟเป็นพวกที่ใช้สิบสองโวลต์นะครับผมตัวนี้นะฮะ สิบสองโวลต์สิบหกโวลต์เนี่ยไม่ขาดนะครับผมใช้ได้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ที่เอาไว้เปิดไฟครับเปิดปิดไฟนะครับผมตัวนี้นะฮะ พอเรากดปุ๊บแล้วไฟมันก็จะติดนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับผมก็คือชุดที่เราเอาเอาไปเข้าต่อกับแอมป์นะครับก็คือสวิตช์ main หลักนะครับผมสวิตช์ main หลักนะฮะ แล้วก็ชุดนี้ก็คือเอาไว้ต่อกับแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็นี้ใส่คือใส่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเอาไปต่อกับบอร์ดนะฮะก็เราเว้นที่ว่างบอร์ดให้เอามาเสียบนะครับผมมาใส่นะฮะ เดี๋ยวมา test กันนะครับผมฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว อะแดปเตอร์นะครับเป็นตัวเสียบนะฮะ แล้วก็เราลองเปิดดูนะครับ นะฮะเปิดแล้วก็ไฟ status ตัวนี้ power นะครับจะมีไฟด้านในนะครับเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ที่จอก็จะขึ้น นะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะครับผมแล้วก็กี่โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะพอเราเปิดนะครับ ไฟก็จะติดเช่นกันนะครับผมเนี่ยฮะข้างหลังนะครับผมตรงนี้นะครับ ฮะปิดเนี่ยนะครับเปิดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะขาดนะครับเพราะว่าเราอ่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้ที่เห็นนะครับก็คือไฟยี่สิบสองโวลต์นะเห็นไหมฮะยี่สิบสองโวลต์เลยนะครับแต่ว่าตัว แอล อี ดี เนี่ยเราใช้ที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับไม่มีล้อเลยนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็อ่าตักทักมาถามกันนะครับว่าใช้ไฟแบบไหนกี่โวลต์กันบ้างนะครับก็ไปเลือกดูเลือกใช้ก็ได้นะครับมันมีแบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมนะครับ มันใช้ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปแปลงไฟนะครับไม่ต้องใช้ step down นะครับผมตรงนี้นะฮะ ส่วนเรื่องเรื่องรายละเอียดอ่าเวลาการตรงการต่อเงี้ยก็เหมือนคลิปก่อนนะครับที่เคยบอกกันไว้นะครับว่า ต่อแบบไหนกันบ้างนะครับผมตรงนี้นะฮะ ก็ลองลองย้อนไปดูกันนะครับผม ตัวนี้นะครับโอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเฉยๆนะครับ ในการ เพจ พร้อมใช้งานนะครับผมแต่ว่าไม่เอาแอมนะครับผมตัวนี้นะฮะก็ใครสนใจก็ทักทายมาหากันได้นะครับ หรือว่า สงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมครูพระจาเมงปองวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย